ในสุภาษิตบทที่10ข้อที่5บุตรชายที่เก็บสะสมไว้ในฤดูแล้งก็เป็นคนฉลาดบุตรชายที่หลับในฤดูเกี่ยวก็นำความอับอายมาบุตรชายที่หลับในฤดูเกี่ยวจะนำความอับอายมาทั้งสู่ตัวเองแล้วก็สู่ครอบครัวด้วยในข้อนี้ชี้ประเด็นไปถึงความขยันกับความเกียจค้านคนเกียจค้านพระคัมภีร์บอกไล่ไปดูมดไปพิเคราะห์ทางของมันแล้วก็จะได้ฉลาดสักทีเพราะว่าใครก็ตามที่เกียจค้านไม่ฉลาดเลยดังนั้นต้องไปเรียนจากมดเพราะว่ามดเนี่ยมันไม่แข็งแรงแต่มันยังรู้จักเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้งมันยังฉลาดพอที่จะเตรียมไว้ในฤดูแล้งคนที่ฉลาดวันนี้เขาจะเตรียมทำอะไรบางอย่างเพื่อความสบายในอนาคตส่วนคนที่โง่เขลาเขาจะทำเพื่อความสบายในวันนี้วันนี้เราเป็นคนโง่เขลาหรือเป็นคนมีปัญญาคนมีปัญญาจะใช้ชีวิตวันนี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันข้างหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันพิพากษาแต่คนโง่จะไม่ทำเช่นนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งจะมีวันพิพากษาเราทุกคนจะต้องไปยืนอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเราทั้งหลายผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เหตุฉะนั้นการลงโทษจึงไม่มีแก่คนเหล่านั้นที่อยู่ในพระเยซูคริสต์โอเคเรารอดพ้นการลงโทษพ้นจากการต้องถูกทิ้งลงในบึงไฟนรกแต่ว่าเรายังคงต้องยืนต่อหน้าพระเจ้าแล้วก็ให้การพระคัมภีร์บอกว่าเหมือนดั่งผู้ที่ต้องเสนอรายงานต่อพระเจ้าว่าเป็นยังไงอยู่ในโลกนี้เราทำอะไรเพื่อพระองค์หรือว่าเราทำแต่เพื่อตัวเองเท่านั้นความรวยความมีชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์วุฒิปริญญาโทปริญญาเอกอะไรต่างๆไม่มีค่าไม่สำคัญเลยในวันพิพากษานั้นแต่ว่าสิ่งที่เราทำอะไรเพื่อพระเจ้าในโลกนี้ต่างหากจึงจะเป็นสิ่งที่มีค่าในวันพิพากษาคนที่โง่เขลาเขาสนใจแต่ทำวันนี้ให้มีความสุขแต่ว่าคนที่มีปัญญาตามพระคัมภีร์แนะนำก็คือว่าบุตรชายที่ฉลาดเนี่ยเขาจะเตรียมไว้สำหรับในอนาคตเขารู้แน่ๆว่าสักวันหนึ่งเขาต้องยืนอยู่ต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าดังนั้นเขาจะใช้วันนี้อย่างฉลาดอย่างมีปัญญาบุตรชายที่ฉลาดเนี่ยในฤดูแล้งก็รู้จักเก็บสะสมเอาไว้แต่บุตรชายที่โง่เขลาไม่รู้จักเก็บสะสมดังนั้นพอฤดูเกี่ยวถึงมาถึงก็ไม่มีอะไรจะเกี่ยวจึงพบกับความอับอายแสดงว่ามันมีช่วงเวลาที่เก็บสะสมได้และเป็นช่วงเวลาที่ต่อให้เก็บสะสมมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วคนโง่เขลาคนที่นอนหลับไม่เตรียมตัวไว้ปรากฏว่ายามที่เขาจะมาทำมันก็สายเกินไปแล้วในพระคัมภีร์อิสยาห์บอกว่าจงแสวงหาพระเจ้าขณะที่พบพระองค์ได้จงทูลพระองค์ขณะที่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ให้คนอธรรมทิ้งความอธรรมของเขาเสียให้คนชั่วทิ้งความคิดของเขาเสียแล้วก็กลับมาหาพระเจ้าและรับพระเมตตาจากพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงอภัยอย่างเหลือล้นวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่เราสามารถทำได้ ยังสามารถทำอะไรได้แต่ว่าวันนั้นจะหมดโอกาสแล้วดังนั้นสิ่งที่ควรจะทำในวันนี้คือวันนี้เราแสวงหาพระเจ้าได้วันนี้เราเข้ามาใกล้พระเจ้าได้เราทูลพระเจ้าได้วันนี้เราทิ้งการอาธรรมได้วันนี้เราเปลี่ยนความคิดของเรากลับใจได้ดังนั้นให้รีบทำเพื่อเราจะเป็นบุตรชายที่มีปัญญาพอมาถึงวันนั้นเนี่ยมันกลับใจไม่ทันแล้วมาถึงวันนั้นโอ้โหพระองค์เจ้าข้าขอกลับไปในโลกนี้ใหม่เพื่อจะปฏิบัติรับใช้พระองค์จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อพระองค์โอ้ไม่ทันละดังนั้นจะทำอะไรต้องทำตอนนี้ขณะที่ยังมีโอกาสเรารู้แน่ๆว่าอนาคตวันพิพากษามาถึงแน่จงเตรียมตัวเพื่อจะเผชิญวันนั้นอย่างสง่างาม